ได้หลายเติบแล้วจ้าพี่น้อง กะปูกับหอย สบายดีพี่น้องเบิดสุคู่สุคนเด้อจ้า มื้อนี้เฮาสิพากันมาหยังน้อ อันนี้
ขัวหอย ขุดกะปู
ไป สบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกเช่นเคย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าให้มีเด้อพี่น้องเด้
อ มาผักสะแงงพี่น้อง สบายดีจ้าพี่น้องเบิดสุคู่สุคน ผักสะแงงกะบ่อึดเด้อจ้าพี่น้อง นี่ข้างๆบ้านนี่มีแต่ป่าผักสะแงงพี่น้อง
เฮาสิพากันมาหาขัวหอยขุดกะปู เพราะว่าบ่าวแพนสาวนุกเพิ่นสิกลับบ้านท่าเดื่อเด้อพี่น้อง
โอ้โห ของพิเศษเด้ป้าเอ้ย
มีหยังของพิเศษอีกแล้วบ่าวแพนนี่
อมสุตีปูริ เป็นม้านะ เห็นบ่นี่
เป็นม้าเหรอ เอ้า บ่าวแพนนี่เตะต่อ เพิ่นสิกลับไปหาน้องปูเป้แล้วพี่น้อง ปูเป้จอมป่วนแล้ว สิกลับเมือแล้ว แต่ว่าเพิ่นสิเมือช่วงบ่ายๆ ช่วงเที่ยงแหละพี่น้อง ช่วงเที่ยงนี่แหละ
ประมาณอีก 4-5 มื้อลงมา สิลงมาใหม่พี่น้อง เพราะว่าสิลงไปสวรรค์
เอาไปหยังสวรรค์
ไปอัดเพลง
ไปอัดเพลง
ว่าไปทดสอบเสียงนะ เพิ่นบอกไปหา
อ๋อ
ไปเพิ่นเสาร์อาทิตย์น้อยอยู่ ไปกิน ไปสิลงไปหาลาว
อ๋อ
ไปบ่
ไปอัดอยู่ไส เออ ไปกะไป
ไปเสาร์อาทิตย์เนาะ ลงไปกัน
วันเสาร์อาทิตย์สิมานี่
บ่ บัดลงมาหั่นคือเสาร์อาทิตย์นะ โทรนัดเจ๊ติ๋มแล้วว่า กูลงมาตัวหน้าซื้อเป็ดถ่าแล้ว ลาวว่า
อ๋อ
ซื้อเป็ดไปกิน
ลาวบอกสาวนุกว่าจั่งใดนุก
ให้บ่าวแพงมาฮ้องเพลงให้ฟังก่อน
เพิ่นพาไปนะ แบบผู้คนหลายเนาะ
ฟังเสียงก่อน ทดสอบเสียงผ่านบ่ ถ้าได้ไปโลดแล้ว ลาวว่าสิหยังน้อยว่า
พากันมาหาขุดหาเขียดเด้อพี่น้องเด้อ
สีชมพู
ชุดนี้กะชุดของพี่นุช
โอ้ย
ของพี่นุช <laughs> ตกใจบ่าวแพนตัวงูพี่น้อง ต่อเสื้อพี่นุชเอาให้ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้า เพิ่นเอาฝากมานำสาวนุกพี่น้อง แต่มันใหญ่นะ สาวนุกนุ่งบ่ได้ก็เลยให้อ้นต่อ เสื้อพี่นุชฝากมาให้ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้า ขอให้ร่ำให้รวย ซื้อได้ขายหมาน ຕອນນີ້ກໍບ່າວແພນທຳການຂຸດເດີ້ພີ່น้องเด้อ บ่ฮู้ว่าเพิ่นขุดหยัง
ออกแล้วพี่น้อง
ออกแล้ว มีหยังเลย
จิหล่อออกแล้ว พาพี่น้องมาขั่วหอยต่อพี่น้อง
อ้นเป็นมือกล้องนะพี่น้องเด้อ น้องสาวน้องเขยเพิ่นผู้ขุดพี่น้องเอ้ย อ้นน่ะสะออนผักสะแงงเด้อพี่น้องเด้อ นี่น่ะ ผักสะแงงเด้อพี่น้อง ดอกผักสะแงงเด้อจ้า นี่หลายกะหลายกะด้อพี่น้อง นี่น่ะ ดอกผักสะแงง แคมทางพี่น้อง รถกะกาย หลายบ่นุก มื้อน่ะขั่วอยู่ไสคือว่าได้หลายแท้ มาเบิ่งใกล้ๆเด้อจ้าพี่น้อง ว่าสนุกขุดหยัง บางทีมีกบเนาะนุกเนาะ
แม่น พี่น้องขุดเบิ่งก่อนเด้อ เมื่อกี้นี่เขียด
เขียดหลายบ่ เขียดนาบ่หรือเขียดหยัง ไปใส่ตำบักหุ่งเด้อจ้าพี่น้อง กะปูน้อย
คุเฮาอยู่ไส
นำบ่าวแพน โอ้ นำบ่าวแพนพุ้น มันบ่กัดมือบ่เนาะ นี่พี่น้อง ไปใส่ตำบักหุ่งกะปูน้อย ย่านนะเนาะ ย่านมันนี่ อ้าว หนูเหี่ยนะ กะปูโตน้อยๆนี่กะเก่งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปใส่คุนำบ่าวแพนก่อนเด้อจ้าพี่น้อง กะปู สนุกเห็นนี่แหละ บ่าวแพนเพิ่นก็สิเข้าไปขั่วทางในเด้อจ้าพี่น้อง เพิ่นสิเข้าทางใน
ฮูกะปูเด้นี่ เอา พวกนี้บ่กบนะ พวกนี้ โอ้ เอาหื้อแล้วเขาบ่เอาเบิ่งนะ
บ่
มีแต่กะปูเบิดเลยนี่
เบิ่งนำกันพี่น้องว่าบ่าวแพนสิได้หรือบ่ เบิ่งนำกันเด้อจ้า หลายฮูแท้บัดนี้ เถิงแล้วจ้าพี่น้อง กะปู ปูบ่าวแพนนะจ้า
น้อง กินกับตำบักหุ่ง
กินตำบักหุ่ง ข้าวปุ้นก็แซ่บเนาะ
หลายฮูเลย มาซอสเดียวนี่
นี่เถิงแล้ว เถิงแล้วเด้อจ้าพี่น้อง
ออกมา ออกมา น้องออกมา โอ้ ลี้แท้นี่ ตื้น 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 เนาะ เอา
หลายพี่น้องเอ้ย ฮูกะปูส่ำสิขุด
นี่เขาเอานี่บ๊อบไปขายวะ
ถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อจ้า
กบบ่วะนี่วะ
กบบ่วะ
เลิกใช่วะ
เป็นคันมี เป็นน้ำเลยกบ
เป็นน้ำกบเลยเนี่ย เป็นน้ำ
ฮูก็เลิกๆ ย่านอยู่เด้อ แถวนี้บ่มีกบนะแถวนี้ แต่ว่าบ่ได้เนาะแพนเนาะ สิอาจจะมีก็ได้
เนี่ยงูคำบ่เนี่ย
งูคำบ่ หิน
งูคำบ่ดีว่า
คำดำบ่ คันได้คำเนี่ยเมือเลยละพี่น้อง บ่ขุดอีกละกะปู
คำบ้าพี่น้อง โอ้ มันใหญ่แท้
กบได้ฮะ
กบบ่ได้วะ
กบ ฮูเกี้ยงๆ นี่แม่นแล้วนี่
กบเล็ก อ๋อ กบเล็ก
งาม
มาสบายมา นะ ยังดิ้นลีลาอยู่บ่
บ่แพน
พี่น้อง โอ้ ใหญ่ฮะ
ตัวแม่ตัวผู้
เบิ่งนี่ว่าขามันก่อน
ตัวผู้พี่น้อง ตัวผู้ในสนุกก็ได้อีกแล้วพี่น้อง กะปู กะปูที่เฮาขุดได้เด้อจ้านี่
โอ้โห นี่ มาลุ้นต่อไป ถ้าพี่น้อง FC สนใจหรือว่ามักเบิ่งในช่องหาอยู่หากิน
หอยบ่คะ
เออ
นั่นได้หอยบ่แพน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง ช่องอ้นมหาไซนะจ้า
บ่แพนได้หอย
จุ
หอยพี่น้อง หอย
เอาปูต่อ
หอยโป๊ คักเลย แซ่บนะหอยนะ หลายแท้นี่ โอ้ อยู่แถวแคมฮั้วหวา โอ้
หอยโป้เด้อพี่น้อง บ่แม่นหอยก้อย
อันเปลี่ยนป้าขุดเบิ่งดูค่ะ สิได้อยู่บ่
เอ้า ป้าเพิ่นอยากลองพี่น้อง อ๋อ สีชมพูแท้พี่น้องมื้อนี้
แนมมาก็เห็นแต่ไก่โลด
แม่ฮะ แต๊กๆ นะแม่นะฮะ ตำนะแม่นะกินฮะ หอยนะ
หอย
หอย หอยพี่น้อง
พี่น้อง
ความรักสีชมพูพี่น้องตอนนี้
เจออีกแล้วหอยพี่น้อง
ป้าอ้นพี่น้อง ไปเบิ่งสาวสนุกพี่น้อง เพิ่นฮ้องหยังพี่น้อง เพิ่นแกงกะปูให้แล้วพี่น้องพี่ นี่พี่น้อง เบิ่งป้าเพิ่นขุดพี่น้อง
ขุดเอาหอยพี่น้องบัดนี้นะ คั่วหอย
บ่ให้เพิ่นใส่เสื้อดำ เพิ่นก็บ่ใส่พี่น้อง เพิ่นมักสีชมพูหลายมื้อนี้ เพราะว่า
กำลัง
โลกใบนี้จึงได้เป็นสีชมพูพี่น้อง หอยนะ หอยกินเนี่ย แตกๆ กินนี่นี่
เอาก็แตกๆ มันแล้วจะค่อยขุดอยู่
แม่นนะนี่ดูนี่
แม่น
พี่น้อง หอย หอยหอม นี่เจ้าเห็นหอยได้นี่นะ
มันนั่ง
หอยหอมนะพี่น้องเด้อ
หอยโป้นะ
พี่น้อง มาขุดพี่น้อง โอ้ ได้แล้วพี่น้องนี่
แซ่บนะพี่น้อง หอยโป้
อ๋อ พี่น้อง ฟังเสียงโยนเข้าเด้อ ปูน เบิ่งป้าเพิ่นกำลังขุดอีก อันนี้ฮะ นี่ นู่นๆ นะฮะ โอ้ สองพี่น้อง เฮียงเดียว ป้า เป็นคู่แท้ๆ นี่ มักเดียวห้าเนาะเจ้าเนาะ อีหล่า ไปมักในหมู่หนึ่งเด้อ <laughs> พี่น้อง สาวนุกปูใส่กุ๊บพี่น้อง
เอาได้บ่พี่น้อง
กำลังขุดอยู่พี่น้องเด้อตอนนี้ โอ้ ขุดมึงดูบ้าน น้ำไม้นี่ เกือบมึงมา
เหงา
นี่น้ำไม้ น้ำไม้นี่เกือบมึงนี่ โอ้โห อะไรเนี่ย ใหญ่มากเลย ป้า พี่น้อง โอ้ สองหน่วย
หอยขั่วพี่น้อง
อุ้ยลุยอยู่พี่น้อง
อุ้ยลุยคืออันอ้นเลย บ่าวแพนกับอันป้าได้นี่พี่น้อง
ต่างนะ ต่างเด้อว่าพี่น้อง อ๋อ พี่น้องเพิ่นกำลังจิ้มเอา
หอยโป๊พี่น้อง
อ๋อ ตาแซ่บแท้ โอ้โห อะไรนั่น น้องนุก ยนต์บ่นี่ พี่น้อง กะปู สาวนุกแกงมาให้ มา พี่น้อง อ๋อ
ได้อีกแล้ว
มือหา มืออาชีพอยู่นี่ดอกอันนี้ เมื่อกี้ก็บ่มา แตกกันแล้วแม่ละฮะ แตกแล้วแม่ละกินนี่
แตกแล้วบ่
นี่ นี่ อันนี้บ่วะ
นั่นบ่
เน่า เน่าบ่
บ่จัก
บ่เน่า บ่เน่า
นี่
นี่
บ่เน่าดอก
เน่าเลย มันบาง มันเบาอยู่นะ
ตัวนี้ ตัวนี้ก็เน่า
เน่า เน่า เพราะว่า
ไม่ได้
พี่น้อง แตกอีกแล้วพี่น้อง เน่า
เน่า เน่า เน่า
นี่จะขุดแถวนี้ คืออยู่เลย มันมักอยู่แต่เง่าไม้ เง่าเสานี่ พี่น้อง ได้ทั้งกะปู ได้ทั้งหอยพี่น้อง มื้อนี้ป้าได้จะเอาทำเมนูหยังป้ามื้อนี้
หอย ต้มหอยแล้ว ได้หอยแล้ว เมนูหอย
คักเลยพี่น้อง มากินกันพี่น้องเด้อ
เบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง สองผัวเมียที่เพิ่นอดมาเป็นมือกล้องอีกแล้วพี่น้อง หอยกับกะปูเฮาก็ได้หลายเติบแล้วจ้าพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้เฮาก็สิลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่จีดพ่อแอนี่เด้อจ้า แล้วก็บ่าวแพนพาเพลิน บ่าวแพนสาวนุก แล้วก็แม่จีดพ่อแอเด้อพี่น้องเด้อ แม่จีดพ่อแอ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพิ่นนี่เด้อจ้า สบายดีพี่น้อง